สวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกจากสำนักข่าวไทยไทม์นิวส์พามาแวะชมโครงการ The Crown Residence บนถนนพระราม สี่ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมสุดหรูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียด ไปดูการดีไซน์ ไปดูความน่าสนใจของโครงการนี้ครับ
เราได้รับเกียรติจากคุณสุนทร สถาพร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสถาพรเอสเตทจำกัด ที่จะเล่าให้เราได้ฟังกับ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ถ้าถามว่า The Crown ก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของสถาพรเอสเตท เสร็จสมบูรณ์ตามจินตนาการพร้อมโอนได้ จินตนาการก็คือว่ากลุ่มสถาพรเอสเตทนะครับ อยากจะเรียกว่ามี passion for living well จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้อยู่อาศัยนะครับ แล้ว The Crown เป็นหนึ่งในเรือธงที่เรามีจินตนาการว่าจะต้องเป็น Luxury Condominium ใจกลาง ซี บี ดี ใหม่ของกรุงเทพมหานคร ท่านที่ขับรถผ่านถนนพระรามสี่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะเห็นตั้งแต่คำว่า Hi คำว่า I love you นะครับ จนแม้กระทั่งเห็นหมูเด้งขึ้นบนตึก The Crown พระรามสี่ครับ ก็อยากจะบอกว่าผมเองก็ไปเดินสวนเบญจกิติเนี่ย ผมก็เห็นคนถ่ายรูปมาที่อาคารนี้ ในใจก็นึกว่า อืม ชีวิตการเป็น developer เนี่ย ข้อที่หนึ่ง คือผมเริ่มทำอสังหาริมทรัพย์แรกๆเนี่ยนะ พอผมมีการโอนครั้งแรก ตอนนั้นหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อหมู่บ้านทรัพย์ฮิรันแถวสมุทรปราการ ลูกก็วิ่งแล้วก็แม่ก็เดินเนี่ย ไอ้นี่ต้องเช็ค ไอ้นั่นต้องเปิด ต้องปิดให้สนิท แต่ผมก็เดินตามจดนะ ทีละข้อ ครับพี่ ครับพี่ แล้วลูกเขาก็บอกกับแม่เขาว่า แม่ดูสิบ้านใหม่เราสวยจัง ด้วยประโยคแค่นี้ทำให้ผมมี passion ที่จะทำอสังหาริมทรัพย์มาถึงทุกวันนี้ เพราะผมมีความรู้สึกว่า เออ ไอ้ที่อยู่อาศัยใหม่ที่สวยๆ ที่มันดีมีคุณภาพเนี่ย มันทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดความสุขเกิดพลัง ผมก็เลยมี passion ที่อยากทำอสังหาริมทรัพย์ ทำตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้ สามสิบ ปี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็เนี่ยก็คุยกับทีมงาน เดือนนี้เรากำลังจะเปิด The Crown ต้นพฤศจิกายนนี้ วันนี้จะเชิญสื่อมวลชนมาก่อน สอง ตุลาคม ก่อนเชิญสื่อมวลชนมาเราจะ teaser บอกคนกรุงเทพ วันนี้ผมไปเดินสวนเบญจกิติก็มีคนมาถ่ายรูปตึกนี้เต็มเลยถ่าย แล้วผมก็ เอ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ มัน อันนี้มันหมีภูหรือว่ามันฮิปโปหมูเด้ง พูดกันแซวกันใหญ่ อืม ผมก็ ผมก็บอกว่า เอ้ย นั่นหมูเด้งครับ อ๋อกรีดการ์ดถ่ายรูปให้หน่อยสิครับ คือความภาคภูมิใจหนึ่งของการ developer คือการสร้างบ้านแปลงเมือง ตอนที่ผมได้เรียนอบรมพวก อาร์ อี อาร์ อี ที ยู เนี่ย พวกอาจารย์เขาจะสอนว่า Developer นะก็คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้มีมูลค่ามีคุณค่า ดังนั้นในคุณค่านะที่ชาวสถาพรเอสเตทมีส่วนทำให้กรุงเทพมหานครสวยขึ้น มีโอกาสสร้างบ้านแปลงเมืองให้มีคุณค่า ให้มองดูสกายไลน์ของกรุงเทพมหานคร เกิด The Crown เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ทำให้มีคุณภาพชีวิตดีๆกับผู้อยู่อาศัยและทำให้กรุงเทพมหานครมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น นั่นคือคำตอบที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาของสถาพรเอสเตทนะที่เราทำตั้งแต่สมุทรปราการชื่อหมู่บ้านสติลันทำตั้งแต่บ้านสถาพรรังสิตนะครับ แล้วก็มาในเรื่องของสถาพรเอสเตทนะครับไอเรื่องของ Green Design นะครับทำอย่างไรให้อนุรักษ์พลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็น ดี เอ็น เอ เป็น ดี เอ็น เอ ของเรานะครับทำยังไงให้ฟังก์ชันใช้สอยเนี่ยเกิดประโยชน์นะครับในทุกตารางนิ้วนะครับฟลอร์ที่เรานั่งอยู่นี้เป็นฟิตเนสนะครับเป็นฟิตเนสข้างล่างตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ฟลอร์ที่อยู่อาศัยล่างๆลงไป คือฟังก์ชันการใช้สอยนะครับในเรื่องของ Facility นะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้ชีวิตของผู้อยู่อาศัยโอเคนี่คือคอนโดมิเนียมนะครับ surrounding เป็นยังไงแล้วเรามี Product Facility อะไร เดี๋ยวพาเดินชมกัน อันนี้คือ สาม สิ่งหลักเวลาเราคุยกับดีไซเนอร์ที่นี่นะครับต้องขอบคุณพี่บุญส่งนะครับเอ่ยนามท่านนะครับ แกเป็นผู้ก่อตั้ง Tandem Tandem Architect แล้วก็คุณทัชลูกชายลูกชายแกนะครับ เวลามา brief เนี่ยแกก็บอกว่าเออตอนนั้นเนี่ยชื่อเนี่ยคุยกันเรื่องชื่อ The Crown นะครับ คือ The Crown เนี่ยถ้าในย่านนี้เนี่ยถ้าถามว่าที่อยู่อาศัยที่เป็น freehold นี่หายากมาก แล้วที่อยู่อาศัยที่คุณจะสามารถไม่มีตึกเบียดเนี่ยแกใช้คำว่าอะไรไม่โดนตึกเบียดก็คือที่นี่ เพราะถ้าคุณมองไปสกายไลน์ย่านสุขุมวิทเนี่ยมันดีเหมือนกันนะในแง่ใกล้รถไฟฟ้า แต่ว่ามันมีตึกเบียด แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น distance view ของกรุงเทพมหานคร แกบอกโอ้หายากมากนะครับอ่ะทีนี้ดูงานที่ผ่านมาของของทางบริษัทนะครับ ตั้งแต่มีสถาพรเอสเตทในช่วง หก ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมา อันนี้บางท่านเคยไปเยี่ยมชมแล้วเราทำทาวน์โฮมนะครับ Green Design เน้นของที่นี่ก็คือมันจะมีเรื่องของ Home Office ที่เป็น Solar Rooftop นะครับ Eternity รังสิตวงแหวน นี่ได้เพิ่งได้รับรางวัลในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ รางวัล Thailand Energy Award มีแค่ สี่ บริษัทที่ได้รับรางวัลนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับ ในเรื่องอันนี้หลายท่านได้เคยไปเยี่ยมชมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ lean to roof lean to roof แล้วตรงนี้เป็นเป็นแกะท่านที่เคยไปเยี่ยมชมบ้านสถาพรคงจะจำได้เรื่องของสมัยที่ เอ สี่สิบเก้า ออกแบบให้ผมอ่ะเขาเรียกว่าองศาหลังคาชันชายคายืดยาว บ้านนี้จะเย็นลงประมาณ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส พอมาตรงนี้ อันนี้ชื่อคุณธีรพลนิยมหรือพี่แบนนะครับเขาออกแบบที่รัฐสภา เขาก็บอกว่า อืม เดี๋ยวก็จะทำเป็นแบบ ตู้กับข้าว เขาจะไม่ทำตู้เย็น บอกแปลว่าอะไรพี่ ก็แปลว่าจะใช้ดินน้ำลมไฟ ทำอย่างไรให้บ้านที่อยู่อาศัยมีสภาพเย็น ผู้อยู่อาศัยประหยัดค่าใช้จ่าย อนุรักษ์พลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามคอนเซ็ปต์โดยใช้ดีไซน์ แต่ละอันจะมีดีไซน์คอนเซ็ปต์เข้าสู่ข้อนี้นะครับ แล้วก็ออกมาทำให้บ้านเย็นได้เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งจุดห้า องศาถึง สอง องศาเซลเซียส ทีนี้มาดูอันนี้นะครับ The Shade ห่างจากนี้เข้าไปเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตร เท่านั้นเองอยู่ในสาทรซอยหนึ่ง อันนี้ในตอนโควิดก็เหนื่อยเรียนตรงๆ อันนี้สร้างตอนโควิด อันนี้ขายตอนโควิดนะครับ แต่ก็เรียกว่าก็ เรียกว่าผ่านพ้นมาได้ด้วยดีแล้ว ตอนนี้ประมาณสัก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ The Shade นี้นะครับ ก็เป็นคอนโดที่เขาเรียกว่าหันทิศเหนือใต้ไม่มีห้องไหนด้านทิศตะวันตกเลยนะครับ ที่จอดรถใต้ดินสามชั้นนะครับ ก็เป็นคอนโดมิเนียมที่โครงการภาคภูมิใจอีกแห่งหนึ่ง อันนี้เป็นบ้านแฝดนะครับ Eternity สายไหมพหลโยธิน เป็นบ้านแฝดอยู่ตรงสายไหม สี่สิบสอง ซึ่งสะดวกผู้อยู่อาศัยมาก เพราะว่าใกล้รถไฟฟ้าถึง สอง สถานี เป็นแนวราบที่ห่างจากรถไฟฟ้าเพียงแค่ สอง กิโลและ สองจุดสอง กิโลเมตร คือ Eternity สายไหม อันนี้พระรามเก้าวงแหวนเพิ่งเปิดนะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงเขาเรียกว่าด่านทับช้าง ด่านทับช้าง ช่วงมอเตอร์เวย์ทิศตะวันวงแหวนตะวันออกตัดกับถนนพระรามเก้าครับ ก็เพิ่งเปิด ก็นี่ก็เพิ่งเปิดในปลายปีที่ผ่านมานะครับ อยู่ตรงสุขาภิบาลห้าวัชรพล ชื่อว่า Eternity แต่ละที่จะเน้นในเรื่องของดีไซน์ให้อนุรักษ์พลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ฟังก์ชันใช้สอยที่ลงตัว และเรียนให้ทราบว่าทุกโครงการของกลุ่มสถาพรเอสเตท Qualify ในเรื่องของ Green Post Financing จากสถาบันการเงินที่เขาให้อยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทย ยู โอ บี หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ เขาเรียกว่า Green Post Financing ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ซื้อบ้านอยู่อาศัยถูกกว่า normal rate โดยทั่วๆไปนะครับ เขาเรียกว่า Green Post Financing ซึ่งก็จะมีแบบฟอร์มมาให้กรอกว่าดีไซน์ของคุณเป็นยังไง ฟังก์ชันการใช้สอยวัสดุก่อสร้าง Facility อะไรที่เป็น Green บ้าง อนุรักษ์พลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ขอเรียนด้วยความภาคภูมิใจว่าทุกโครงการเรา qualify หมด รวมทั้งที่นี่ด้วยนะครับ The Crown Residences นะครับ ผมก็ขอให้เครดิตดีไซเนอร์ของ Tandem อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณบุญส่งแล้วก็ทางคุณทัศน์ลูกชายของแกนะครับ ถ้าสังเกตลักษณะ facade อาคาร อันนี้เนี่ยหันทิศเหนือนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยทำเป็นเขาเรียกว่าแผ่น precast นะครับ แผ่น precast เพื่อให้แสงแดดเข้าทางด้านทิศนี้น้อยหน่อย ช่องเปิดทางนี้จะเล็กนิด ช่องเปิดแสงจะเล็กนิดนึง แต่มีช่องอากาศเป็น air ventilation ตามหลักการนะครับ air flow และจะสังเกตว่าทิศอันนี้เขาเรียกว่าเพ่ มันมีเพ่ซ้าย เพ่ขวา เพ่ซ้าย เพ่ขวา เพ่ซ้าย เพ่ขวา นะครับ อันนี้จะทำให้แดดช่วงพระอาทิตย์ตรงหัวเนี่ย มันมีเพ่เล็กน้อยเพื่อบังแดดให้ห้องล่าง นี่คือเทคนิคการดีไซน์ของดีไซเนอร์ Tandem สำหรับอาคารหลังนี้ ช่วงนี้นะครับเป็น auto parking นะครับ เลือกใช้ เค แอล เอ เค แอล เอ เป็นโครงการที่มาอยู่ในไทยนานพอสมควรแล้ว Forestier ใช้ที่นี่เหมือนกันนะครับ เค แอล เอ นะครับ สำหรับอาคารนี้นะครับ ถ้าหากว่าไปรถสถานี สถานีรถไฟฟ้าคลองเตย ตรงนี้ประมาณสัก สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ เมตร แต่ถ้าเดินไปสถานีรถไฟฟ้าจันเพญก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ตรงกลางของสองสถานีนะครับ ก็เรียกว่าจากตรงนี้เยื้องๆ คงไม่ต้องอธิบายรูปแล้วมั้งครับ เพราะรูปจริงอยู่ตรงหน้าของทุกท่านแล้ว ว่าเยื้องอะไรบ้างนะครับ รูปจริงอยู่ตรงหน้าของทุกท่านแล้วว่าจินตนาการเดิมที่ทางบริษัทและก็ทางดีไซเนอร์คาดเอาไว้วันนี้อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ เดี๋ยวนี่เขาก็จะ launch เหมือนกันนะครับ ทางรายละเอียด One Bangkok ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณณัฐฐาค่อยให้มาชี้แจงเพราะคุณณัฐฐาเองก็ดูแลโครงการ The One Bangkok อยู่ด้วยนะครับ ก็เราจะมาในเวลาใกล้เคียงกับดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค เดี๋ยวก็ทางคุณณัฐฐาในระดับโลกจะมาให้รายละเอียดว่าทำไมพระรามสี่จะเป็น New ซี บี ดี ของกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ทำไมตรงนี้ถึงเขาเรียกว่าเป็น surrounding view ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เพราะว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวท่านลองเดินอ้อมไปดูด้านหลัง จะเห็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยมากครับ อ่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่า Exclusive เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ยูนิตเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ยูนิต ตอนนี้เรานั่ง เรานั่งอยู่บนชั้น สามสิบสอง เอ็ม นะครับ เรานั่งอยู่ที่ชั้น สามสิบสอง เอ็ม ซึ่งจะมีฟิตเนส แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้อยู่อาศัยในนี้ก็นัดเพื่อนฝูงมาเรียกว่าทำ dining นัดเพื่อนฝูงมาเรียกว่าออกกำลังกายว่ายน้ำแล้วก็มาปาร์ตี้กันบนชั้นนี้ได้เป็น Crown Bar สำหรับชั้น สามสิบสอง สระว่ายน้ำนะครับ ขนาด ยี่สิบห้า เมตร เป็นจากุซี่ด้วยนะครับ อยู่ที่ข้างใต้ของเรา แล้วก็ช่วง auto parking นะครับ มี สาม ชั้น แปด ระดับ ระดับหนึ่งมี สาม เลเวล ระดับนี้มีอีก สาม เลเวล ระดับนี้อีก สอง เลเวล นะครับ ก็รวมเป็น แปด ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน สำหรับ auto parking เค แอล เอ นะครับ แล้วก็สำหรับ Co-working Space นะครับ นัดเพื่อนฝูงเจอกันประชุมกัน กรรมการหมู่บ้านประชุมกันใช้ Meeting Room ที่ M floor นะครับ Mezzanine floor แล้วก็ Ground floor ก็คือ Lobby นะครับ ท่านเข้าออกแล้วก็รับรถ Auto Parking ที่ชั้น Ground floor ครับ ครับที่เรียนให้ทราบทั้งในเรื่องของ Air Ventilation Shading นะครับ Horizontal Shading นะครับ แล้วก็การเลือกว่าทิศไหนเราจะใช้วัสดุบังแดดเพิ่มเล็กน้อย ทิศไหนใช้กระจกเขียวตัดแสงเพิ่มคือหน้ากับหลัง เพื่อการดูวิวเป็นต้นนี่คือแนวคิดเพื่อให้เข้าสู่ว่าเราควรจะต้องหาทางทุกโครงการของบริษัทนะครับ ต้องอนุรักษ์พลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ นี่ก็ก็จะเห็นว่าแต่ละด้านนะครับ การเลือกแล้วแต่ท่านชอบครับ ถ้าท่านอยากจะเลือกทิศที่เรียกว่าดูวิวสุขุมวิทนะครับ ก็เลือกทิศนี้ เลือกเพนี้ ถ้าอยากวิวไปทางสวนเบญจกิติก็เลือกเพนี้นะครับ ก็เลือกตามที่ท่านสนใจครับ ก็เป็นภาพที่ผมเองก็ไปเดินบ่อยนะครับ แล้วก็เลยได้รับฟังข้อคิดเห็นจากเรียกว่าคนที่เข้ามาออกกำลังกายเขาก็จะมาพูดถึงสกายไลน์ของกรุงเทพที่เล่าให้ฟังไปว่า The Crown เป็นหนึ่งในสกายไลน์ของกรุงเทพที่ทำให้เมืองกรุงเทพมีเสน่ห์ขึ้นนี่ก็คือความภาคภูมิใจของเรียกว่าคนทำงานอย่างหนึ่งครับ ก็สำหรับ Facility อื่นๆ ประเดี๋ยวเราจะไปชมของจริงกันนะครับ Facility อื่นๆ พวกสระว่ายน้ำแล้วก็ Lobby The Crown นะครับนี่ก็ห้องจริง ถ้าท่านมีเวลาอยากให้เดินนะครับ ทั้งชั้น ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นเขาเรียกห้องใหญ่ก็แล้วกัน ชั้น สิบ ก็ห้องเล็กห้องกลางนะครับ เราทำเอาไว้ห้องตัวอย่างทั้งชั้น ยี่สิบสอง และชั้น สิบ ซึ่งวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณชนีและทีมงานเป็นอย่างมาก ที่ทำให้ The Crown เนี่ยนะครับสวยงามสมความภาคภูมิของผู้อยู่อาศัยนะครับรีบกลับนะครับ นั่งดื่มอะไรกันนะครับ ตรงนี้ไปชมห้องทั้ง Start เราไม่เรียกสตูดิโอเพราะว่าเราทำเรียกว่ากั้นโซนนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ลงตัวกั้นโซนดังนั้น คุณจะ dining คุณจะ kitchen ยังไงก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ กั้นโซนก็นี้เป็นโซนของการอยู่นะครับ การพักก็เป็นดังนั้นก็เรียกว่าเป็น one bedroom นั่นเอง ดีไซเนอร์ก็ดีไซน์ one bedroom ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ two bedroom นะครับ หกสิบเอ็ด นะครับ จะสังเกตว่า เราเวลาตอนเลือกซื้อที่ดินเนี่ย ที่ผมเลือกซื้อแปลงนี้ก็เพราะว่าที่ดินแปลงหน้านี่มันกว้างด้วยแหละ พอมองว่าจินตนาอนาคตห้องแต่ละห้องมันจะได้หน้ากว้าง นะครับ เวลาเลือกซื้อที่ดินก็ยอมรับว่าบนเส้นถนนพระรามสี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าบนเส้นนี้เป็นเส้น leasehold ทั้งหมดเลยนะครับ แม้ว่ากระทั่งโครงการใหญ่ๆ อย่าง One Bangkok หรือว่าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็เป็น leasehold สามสิบ ปีนะครับ แต่ที่นี่ถึงจะมีความลำบากหน่อยในการซื้อที่ดินแต่คิดแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าตรงนี้สำเร็จนะครับ ผู้อยู่อาศัยจะได้วิวหน้ากว้างที่สวยงามมาก ก็ทำจนทีมงานก็ช่วยกันทำจนสำเร็จจนได้ concierge นี้นะครับทำให้บริการการอยู่อาศัยในระดับ luxury เนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณก็จะ เรียกใช้บริการที่คุณต้องการนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วค่าส่วนกลางเนี่ย ในระดับที่คุณชำระประมาณสักไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท แล้วคุณได้ครบถ้วนอย่างนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทต่อตารางเมตร ครับ แล้วก็เรามีบริการเสริมอื่นๆนะครับ ท่านผู้อยู่อาศัยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ท่านจะเลือกแพ็กเกจแบบทั่วไปแบบปล่อยเช่า หรือถ้าท่านจะเลือกแพ็กเกจแบบอยู่อาศัยเองนะครับ เรา Handy Made ก็อยู่ในกลุ่ม สถาพรเอสเตทนะครับ เราก็ประสานกับทางชนินนะครับ ในการที่จะจัดให้ตามที่คุณเห็น เราก็ทำได้ แล้วก็ถ้าหากว่านักลงทุนนะครับ อยากจะปล่อยเช่าก็สถาพรคอนเน็กก็มีบริการปล่อยเช่าให้ด้วย ครับ ที่นี่ได้รับรางวัล Asia Pacific Award นะครับนครก็มาที่ The Crown Residences ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็มีความภาคภูมิใจว่า อาคารแห่งนี้นะครับ มีส่วนถึงจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับ แต่เราทำให้กรุงเทพมหานครดูแล้วมันมีเสน่ห์ขึ้น ตามที่เขาพูดคุยกันเมื่อที่ผมไปดูในเว็บ หรือตามที่ผมเดินตามสวนเบญจกิติ เขาพูดถึงรูปและพูดถึงอาคารนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจครับ ก็เรารักกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็คาดว่าเดี๋ยววันที่ The One Bangkok เปิด เราก็จะเปิดคราวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ต่างชาติเขาเห็น แทนนี้ก็ต้องไปเซลฟี่ที่หน้ามาบุญครองเซ็นเตอร์ เชิญต่างชาติมาเซลฟี่ที่นี่ I love Bangkok นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเป็นรูปหนึ่งนะครับ การแปลอักษรรูปหัวใจ แล้วก็ อันนี้ก็ล่าสุดเชิญจากเขาเขียวมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ คุณหมูเด้งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีซีรีส์ตามมาเรื่อยๆนะครับ
Bad times, give me something. Oh, good times, bad times, give me something. Oh, ooh, oh, good times, bad times, give me something. Oh, good times, bad times, give me something. Good times, bad times, give me something.